เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook กันเนาะอ่ะในขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มันตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด H แบบนี้ผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะอ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็เจอเว็บไซต์นี้เลยแล้วผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะผมก็ในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วนะครับผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงใช้งานการสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแล้วก็ไปแบบนี้ด้วยนะผมเราก็มาติ๊กข้างล่างนี้ผมเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วจะลงชื่องานก็เรากดลงชื่องานที่ตรงนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้ลงชื่องานกันมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมไว้เรากดกลับมาเนาะอ่ะแล้วผมหลังจากใครที่ผมได้ลงชื่องานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้ผมหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้จะจะมาทำการเราจะเติมเงินก็เรามากดที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินนะครับผมหน้าต่างของการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ไปทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงกดคลิกเข้ามากันแล้วนะผมเขาก็จะมีช่องทางการแก้ปัญหาการเติมเงินนะผมให้กับเราสามารถที่จะเติมเลือกเติมเงินกันได้ตั้งหกช่องทางเลยเนาะแต่มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทั้งอั่งเปา Wallet ทั้งโอนเงินแบบในสลิปหรือ True Money Wallet และ Cryptocurrency หรือ Perfect Money ในช่องทางการเติมเงินตามนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะครับผมหกช่องทางเลยเนาะอ่ะแล้วหรือว่าผมใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วเรามียอดเงินกันแล้วนะผมก็เรากดกลับมานะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะครับผมเราก็มาเลือกกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เลือกกันไปเลยผมแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็หมวดหมู่ เมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิ Facebook ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดไป อ่ะแล้วพอเลือกกันไปได้แบบนี้เราก็มาเลือกบริการกันต่อแล้วผมว่าจะอิโมจิอะไรแบบไหนอะไรยังไงเนาะเมื่อกี้ก็หัวใจแล้วผมก็กดเลยแล้วกันนะผมอิโมจิหัวใจอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมเรากดกลับมาผมที่โพสต์ Facebook ของเราแล้วผมว่าเราการลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไว้ได้แบบนี้แล้วก็เราใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปเลยนะผม อ่ะแล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนเราก็กดสั่งซื้อไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วผมก็สั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆกันเป็นการสั่งซื้อได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ผมจะได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูออเดอร์นะผมว่าเป็นยังไงยังไงบ้างนะผมหลังจากการสั่งซื้อไปเนาะสามารถได้กดมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่ประวัติการซื้อเพื่อมาดูออเดอร์เนาะอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อแล้วผมก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะและรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราได้ดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้ก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มาแล้วผมว่าเราดำเนินการเนาะเราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนเลยเร่งรีบเลยมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะอ่ะหรือว่าใครนะผมที่ได้เข้ามาดูกันแล้วแล้วรอออเดอร์กันอยู่นะผมหากว่าใครเกิดที่สนใจบริการไหนเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ผมหรือว่าจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเพื่อฆ่าเวลารอแล้วผมเราสามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่ะก็เรากดเข้ามากันแล้วผมที่หน้าต่างบริการผมหน้าต่างบริการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ทำการดูบทหมู่บริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมกันได้ผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะหรือว่าใครผมที่อยากจะเข้ามาแล้วก็มาดูบทเออมาทำการอะไรเป็นการเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันนะผมกับหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่าก็ตามแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงผมก็เพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็เลือกบทหมู่บริการหรือว่าจะมาทำการกันนะผมก็เข้ามาได้เลยนะอ่ะ หรือว่าใครผมที่อยู่ในหน้าต่างระหว่างนี้นะผมหรือว่าทำการอะไรกันระหว่างนี้แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าอะไรยังไงผมใครที่เนาะอ่ะใครที่ผมที่เกิดปัญหาอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมก็เรากดกลับมาตรงที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้แบบง่ายๆเลยผมกดกดกลับมากันเนาะแล้วก็ได้มีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมไม่กับเราได้กดเข้าไปอะผมเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินนะผมสองช่องทางแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกช่องทางการแจ้งได้นะผมเป็นสองช่องทางแบบนี้เลยเนาะแต่มีช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินเป็นตัวช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นช่องทางแก้ปัญหากับแอดมินผ่านช่องทางไลน์ผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะอ่านี่เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหานะผมก็ตามนี้กันได้เลยอ่า หรือว่าใครผมจะใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะใครที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นสะดวกดีผมเลยใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วผมสำหรับใครที่ใช้งานในเว็บไซต์เนาะอ่าอยากจะแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมจะเข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะใครอยากจะแนะนำเพื่อนนะผมก็แค่กดเข้ามาที่ตรงการแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักเราเนาะได้เข้ามาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ผมเพิ่มในการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะถ้าที่ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะผมก็เท่านี้เองเนาะสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับผม อ่ะหรือว่าใครนะผมในนาทีนี้ที่ใช้งานในมือถือนะผมแล้วทำงานในมือถือเนาะเกิดเว็บไซต์ของท่านอาจจะมีหน่วงมี lag อะไรกันบ้างนะผมสำหรับมือถือของใครที่ไม่ได้สะดวกรวดเร็วในการใช้งานในเว็บไซต์เนาะใครที่ใช้งานในมือถือแล้วรู้สึกว่าอยากจะติดตั้งแอปพลิเคชันไปใช้งานได้ง่ายนะผมตอนนี้เว็บไซต์ผมก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้ท่านได้สามารถที่จะดาวน์โหลดเข้ามาผมเพื่อติดตั้งไว้ในเครื่องมือถือของท่านนะผมเพื่อจะได้ใช้งานกันได้แบบราบรื่นสะดวกกันด้วยด้วยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยผมสำหรับใครนะผมที่ใช้งานในมือถือแล้วอยากจะกดดาวน์โหลดติดตั้งเพื่อใช้งานก็ได้แบบง่ายๆผมเองก็กดเข้าไปในแอปเนาะแล้วก็ใช้งานก็ได้เลยทันทีแล้วผมก็ทำแบบนี้กันไปเนาะอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมจะพูดอะไรกันไปมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องมากแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดไลค์อีโมจิ Facebook เรากันดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างแล้วผมอ่ะก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้ก็ลองรีหน้าจอดูนะผม อ่าอ๋อแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิ Facebook ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมากันเป็นแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ง่ายแบบนี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนวิธีการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยผมกับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะผมใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมท่านได้กดเข้ามาแล้วก็มาทำการกันได้เนาะและในส่วนของนี้ผมก็มีการแถมให้ผมด้วยผมเหมือนจะเป็นอีโมจิห่วงใยหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะผมว่าเป็นการแถมจากทางเว็บหรือเปล่าเนาะแต่ขึ้นมาจะเสร็จแบบนี้อะไรแบบนี้กันแล้วผมอ่านี่เลยเนาะ อ่ะแล้วใครที่สนใจแล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วผมว่าเข้ามาทำการอะไรกันแล้วเนาะใครที่เกิดมีปัญหาอะไรยังไงผมก็ตามที่ผมได้แจ้งและบอกไปเลยนะผมในตัวคลิปแล้วว่ามีให้แจ้งปัญหากับแอดมินนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาก็ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะผมอย่าเพิ่งไปโวยวายหรือว่ายังไงเนาะหากว่าออเดอร์ล่าช้าเขาก็จะได้เร่งยอดให้ได้นะผมหรือว่าหากว่าออเดอร์ยกเลิกไปเองแล้วเงินไม่คืนหรือว่ายังไงนะผมเขาจะได้คืนเงินให้เนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยผมสำหรับใครเนาะที่ได้ทำการกันไปแล้วแล้วผมแล้วก็อันนี้เนาะอ่ะ และในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมคลิปวิดีโอก็มีเพียงเท่านี้เลยเนาะผมก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมกับคลิปวิดีโอในการเพิ่มยอดไอ้ไลค์อิโมจิเนาะอ่ะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปผมต้องขอโทษกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนาะหรือพูดอะไรกันไปแล้วก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากมายแล้วก็ให้อภัยกันได้ผมต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณนะครับ